เริ่มแล้วครับ การเต้นเลทเวลามากเลย เพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง เละครับเละ พื้นแฉะครับพื้นแฉะ ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทด้วย เริ่มกางเต็นท์ เครื่องปั่นไฟติดแล้ว เริ่มแล้วต้มแล้ว
ไหวแล้วรอแล้วไม่รอแล้ว
เริ่มหิวแล้ว กินมาม่าลองท้องไปก่อน โอเคขึ้น tower ครับ ผ้าคีริ้วครับถอด ใส่เสื้อหนังแท้
มุมตรงนี้เลย
โอ้โหท่อร้อน
พอแล้วคือพวกร้อนร้อน
ไฟเต็มหัวเลย
มอบหน่อยไหม
เออนั่นแหละรอเลย ขึ้นแล้วรอบตัวครับ เต้นเต้นวิบวับวิบวับ มีไฟวิบวับวิบวับ
ตะกูตะกูอ่ามีคอนแทคขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับ ที บี ที บี ดับเบิลยู อยู่ไหน
บ้านไปทีวี
อ๋อทราบมามามาสมาชิกกออยู่เต็ม เต็ม กะกะอยู่แล้วในท้องนี่
ลองกองอย่างสวยเลย
ของนี่หวานนะของนี่หวาน
หวานอันนี้อันนี้หวานเหรอ โอ้อันนี้หวาน
หวาน
ดูหน้าดูหน้าเจ้าของก่อนดูหน้าเจ้าของก่อนหน้าเจ้าของหวานมากหวานมากเลย
อยู่ที่รถนั่นแหละเดี๋ยวจะมีบนสะพานเหรอ
ไม่สบายเป็นหวัด อากาศอะไรวิ่งมาเลย
แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ ว่า จะมานอนด้วยนะ นอนใต้สะพานหรือว่า ไปนอนที่ โครงการหลวงครับ
เคยเดินครั้งหนึ่งไงแต่ก็ไม่เดินอีกเลย
คุณแกงโรตีครับ เดี๋ยวค่อยนอน มื้อเช้าอ่ะ
เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกอบต แล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชน แล้วก็บรรดานักวิ่ง นักแข่ง แล้วก็พี่น้องตะมะยูง ก็ต้องบอกว่ามีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มีเป็นส่วนหนึ่งจริงๆแล้วงานนี้ท่านผู้ว่าราชการเองท่านเป็นคน รับ อยากจะมาแต่เผอิญเมื่อคืนท่านโทรมาบอกว่าช่วยมา เข้าโปรแกรมนี้ด้วย พอดีก่อนหน้านั้นมาโปรแกรมของ ชาวนาราอาสาพาทำดีในพื้นที่ตะมะยูงก็
จะเตรียมปล่อยนักวิ่งมินิมาราธอนสิบกิโลเมตรก่อน อ่าเดี๋ยวผมจะนับครับ นับก่อนนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งตัดครับ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งนะ
Today?
ครับและโอกาสนี้ท่านนายกอาร์มก็จะมีเงินสนับสนุนสำหรับกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลเพื่อซ่อมแซมมัสยิด Indarobbihim ครับ
มีรูปแบบที่หลากหลาย ก็อาจจะกระทบกับ
นี่หมดแล้วถ่ายภาพ
สัญญาณความถี่กันแต่ก็ถือว่าสัญญาณความถี่เนี่ยยังเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะต้องใช้ในกรณี ต่างๆที่เกิด มีความจำเป็น
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขึ้นนะครับ ถนนลื่น รถเบารถเบา
โอ้ thank you.
แน่นอนแน่นอน